หมีมาแล้วเราทำยังไงดี สาม พิกัดฟาร์ม Stablecoin บน Binance Smart Chain ที่มีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งนะฮะ เอาเป็นว่าฟาร์มเหล่านั้นคืออะไร และวิธีการฟาร์มนั้นต้องทำยังไง เดี๋ยวโบจะอธิบายให้ฟังแบบคร่าวๆนะครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอ Cryptobobo นะฮะ ซึ่งวันนี้โบจะพาทุกคนมาหลบหมีนะฮะ และการหลบหมีครั้งนี้นะครับก็จะได้ผลตอบแทนที่ไม่หวือหวาแต่ก็โอเคนะฮะ ดีกว่าเราไม่ได้อะไรเลยเนาะ เหมาะสำหรับหลายๆ คนที่อยากจะได้ความมั่นคงในเงินต้น และอยากได้ความปลอดภัยนะครับสำหรับสายซิ่งเนี่ยสามารถข้ามไปได้เลยเนาะคลิปนี้ไม่ใช่สำหรับคุณแน่นอนนะฮะ <laughs> โอเค และก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันเนี่ยโบอยากจะพูดว่านี่ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะฮะแพลตฟอร์มเหล่านี้ถึงโบจะสแกนมาแล้ว แต่ว่าคุณก็ต้องทำการศึกษาด้วยตัวเองก่อนนะฮะเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับแพลตฟอร์มแรกที่โบอยากจะพูดถึงก็คือเจ้า Food Court Finance นะครับ Food Court Finance นั้นวิธีการใช้ก็ง่ายครับ เหมือนวิธีการเราฝาก liquidity เข้าไปบน Pancake Swap และก็นำเหรียญ แอล พี มาฟาร์มนั่นเอง วิธีจะเป็นยังไงเดี๋ยวโบสอน แต่ก่อนที่เราจะไปดูวิธีนั้น เรามาดูดีกว่าว่าผลตอบแทนนั้นเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ อย่าคาดหวังอะไรมากนะครับ เพราะว่าผลตอบแทนนั้นอยู่เพียงแค่ สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค แต่สิ่งที่ดีนะฮะสำหรับฟาร์ม Food Court เนี่ยก็คือเขาเนี่ยไม่มีค่า deposit fee นะครับ หลายๆคนที่เป็นมือใหม่อาจจะไม่เข้าใจ แต่ว่าบางครั้งแหล่งฟาร์มบางที่เนี่ยเขาจะหักเงินต้นของคุณนะครับ เวลาคุณทำการฝากเงินหรือถอนเงินนะฮะ แปลว่าคุณต้องอ่านเงื่อนไขดีๆด้วยนะฮะ โอเค ผลตอบแทนจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อวัน และอาทิตย์ละ ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ เดือนละ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปลว่าถ้าเกิดคุณฝากเงินจำนวน หนึ่ง ล้านบาทเข้าไปเนี่ยทุกๆเดือนคุณจะได้เงิน passive income มาประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะครับ แต่ว่าโบก็อยากจะให้ทุกคนทราบเอาไว้นิดนึงนะฮะ ว่าแพลตฟอร์มเหล่านี้หรือผลตอบแทนที่คุณเห็นเนี่ยมันอ้างอิงจากเหรียญคูปองนะครับ เหรียญคูปองคืออะไร เหรียญคูปองก็คือเหรียญ governance ของทาง Food Court Finance นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเหรียญคูปองจะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดหนึ่งแปดสอง ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ ห้า บาทนิดๆเนาะ แปลว่าถ้าเกิดเจ้าเหรียญคูปองเนี่ยราคาตกลงไปครึ่งหนึ่งก็มีโอกาสที่จะทำให้เจ้าผลตอบแทนที่คุณเห็นตรงนี้เนี่ยดิ่งลงไปเช่นกันนะครับอ่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า สำหรับใครที่ไม่เข้าใจหรือไม่รู้เลยว่าต้องทำการฟาร์มยังไงเนี่ย โบอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจก่อนนะครับว่าการที่คุณจะเข้ามาฟาร์มบนโลก DeFi เนี่ยคุณต้องมี Wallet Metamask และอีกอย่างหนึ่งก็คือเพราะคุณจะมาฟาร์มบน Binance Smart Chain คุณต้องติดตั้ง Network Binance Smart Chain ด้วย โบจะแปะวิธีการติดตั้งเอาไว้ข้างใต้คลิปนะฮะ ขอให้ทุกคนไปดูได้เลยสำหรับมือใหม่เนาะ หลังจากที่คุณมีเงินแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำต่อไปก็คือคุณมาเลือกตรงคู่ ยู เอส ดี ที บี ยู เอส ดี นี้ถูกต้องไหมครับ คุณกดตรง get ยู เอส ดี ที กับ บี ยู เอส ดี แอล พี นะฮะ กดปุ๊บ เขาจะนำคุณมาตรงหน้าเพิ่มสภาพคล่องบน Food Court นี้เนาะ สิ่งที่คุณต้องทำง่ายๆเลยก็คือคุณก็ใส่ สภาพคล่องเข้าไปเลยครับ ใส่สัก สิบ ดอลกด supply โอ้ยไม่กดให้ดูนะ เพราะว่าช่วงนี้แก๊สมันแพงอ่ะ กดทีนึงโบก็เสียประมาณ สามสิบ กว่าบาทนะครับ อ่ะพอคุณกด supply เสร็จปุ๊บเนี่ย คุณก็จะได้รับเหรียญ แอล พี ขึ้นมา ซึ่งเขาจะระบุข้างใต้นี้ครับว่าเป็น แอล พี token ใน wallet ของคุณ คุณก็นำเหรียญ แอล พี นั้นกลับมาที่หน้าฟาร์มหรือ Cafeteria ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงไปข้างล่างนี้ แล้วคุณก็สามารถกด stake แอล พี ตรงนี้ได้เลยนะครับ อืมแล้วกด max ได้เลยกด confirm เท่านี้เองครับ วิธีง่ายๆ สั้นๆสำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มศึกษา DeFi เนี่ย คุณจะเห็นได้ว่าคุณแค่เสียเวลาศึกษานิดเดียวคุณก็ได้รับผลตอบแทนระดับที่มากกว่าธนาคารแล้วนะฮะ โอเค อ่ะก่อนที่เราจะ FOMO ไปมากกว่านี้นะครับ เราขอพูดถึงฟาร์มตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือเจ้าฟาร์ม Pancake Swap นะฮะ Pancake Swap เนี่ยถือว่าเป็นฟาร์มที่โบมั่นใจว่าคนไทยประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เข้ามาในโลก DeFi เนี่ยรู้จักแน่นอนนะฮะ และ Pancake Swap ก็มีคู่เหรียญ Stable Coin ให้คุณฟาร์มถึง สาม คู่นะครับ คู่แรกที่โบมองว่าผลตอบแทนโอเค ก็คือเจ้าเหรียญ ยู เอส ที ยู เอส ที กับ บี ยู เอส ดี นะครับ ผลตอบแทนจะอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ วิธีการฟาร์มก็เหมือนเดิมเลยนะครับ คุณมากดตรง Detail เลื่อนข้างล่าง กดตรง Get ยู เอส ที กับ บี ยู เอส ดี แอล พี แล้วคุณก็กดเพิ่มสภาพคล่องครับ ใส่ไปเลยว่าคุณอยากจะฟาร์มเท่าไหร่เนาะเขาก็จะให้เหรียญ แอล พี ของคุณมา และคุณก็กลับไปตรงหน้าฟาร์ม และนำเหรียญฟาร์มได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยคุณจะได้ผลตอบแทนออกมาแบบ real time เลยนะครับ คุณสามารถกด harvest ได้ ซึ่งผลตอบแทนที่คุณได้รับเนี่ยจะออกมาเป็นเหรียญ Pancake Swap หรือเหรียญ Cake นะครับ และเช่นเดียวกันนะครับ เหรียญ Pancake ก็คือเหรียญ governance ของทางแพลตฟอร์ม Pancake Swap เนาะ ถ้าราคาเขาดิ่งลงไปครึ่งหนึ่ง เอ พี อาร์ ที่คุณเห็นเนี่ยก็จะดิ่งลงไปครึ่งหนึ่งเช่นกันนะครับ แปลว่าก็อยากจะให้ระมัดระวังตรงนั้นด้วยเนาะ และอีกอย่างที่โบอยากจะพูดถึงก็คือเจ้าเหรียญ ยู เอส ที เนี่ยเขาเป็นแบบ algorithmic เอ่อ stable coin เนาะ วิธีการตรึงราคาของเหรียญ ยู เอส ที เนี่ยจะไม่เหมือนกับเหรียญ บี ยู เอส ดี หรือ ยู เอส ที หรือ ยู เอส ดี ซี นะครับ ที่เขามีการใช้เงินหรือว่า stable coin peg มูลค่าหรือตรึงมูลค่าไว้อยู่เนาะ ก็อยากจะให้เข้าใจความเสี่ยงตรงนี้ด้วย แต่จากประสบการณ์ของโบที่โบเห็นการแกว่งของ ยู เอส ที มาเนี่ย โบพูดได้เลยว่าเขาทำออกมาได้ดีเนาะ และนี่ก็คือ stable coin ของ Terra Chain นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ชอบผลตอบแทนที่คุณได้จาก ยู เอส ที คุณก็ลองดูเป็นคู่ ยู เอส ดี ที กับ บี ยู เอส ดี บน Pancake ก็ได้นะครับ แต่ผลตอบแทนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณปีละ ห้าจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ถามว่าน้อยไหม ต้องถามก็ได้ <laughs> มันน้อยครับ น้อยโคตรๆเลยนะฮะ คุณจะเห็นได้ว่ามันน้อยสุดๆไปเลยนะครับ ก็ไม่แปลกครับ ที่ผลตอบแทนจะน้อยขนาดนี้เนาะ เงินที่ฝากอยู่ในคู่เหรียญนี้เนี่ยอยู่สูงถึงประมาณ แปดพัน กว่าล้านบาทนะครับ สูงมากๆเลยเนาะ ก็ลองเลือกดูแล้วกันนะครับว่าคุณชอบแบบไหน งั้นเราไปต่อที่แพลตฟอร์มนะครับ นั่นก็คือเจ้า Bethesda Finance นะครับ Bethesda คืออะไร ถ้าเกิดหลายๆคนเนี่ยรู้จัก Alpha Homora นะครับ ก็คือแพลตฟอร์ม Leverage Yield Farming ของคนไทยตัวหนึ่งเนี่ย Bethesda เนี่ยก็ทำมาเหมือนเขาครับ แต่ผลตอบแทนที่คุณได้รับจาก Bethesda เนี่ยสำหรับการฟาร์มเนี่ยถือว่าสูงนะครับ เดี๋ยวโบจะส่องให้ดูเนาะ คือบนแพลตฟอร์ม Bethesda เนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นเอ่อ yield farming ปกติเหมือนเจ้า Food Court หรือ Pancake Swap นะฮะ คุณจะสามารถเห็นได้ว่าเวลาคุณฟาร์มเนี่ยคุณสามารถกดได้ว่าคุณจะคูณเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวโบจะจิ้มให้ดูง่ายๆนะครับ นี่คือคู่ Stable Coin นะครับ คูณ หก ผลตอบแทนได้ปีละ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่านี่ไม่ใช่ฟังก์ชันที่โบจะมาชี้พิกัดนะครับ เพราะว่า หนึ่ง มันมีความเสี่ยงและ สอง คือคุณต้องเข้าใจด้วย เมื่อวานเนี่ยโบมานั่งกด นานมากนะฮะ กว่าโบจะเข้าใจทุกอย่างเนี่ย เสียค่าแก๊สไปประมาณ ศูนย์จุดสอง บี เอ็น บี ครับ คุณลองคิดดูว่าโบกดทีแบบลองแบบทุกอย่างครับ เพื่อที่จะทำความเข้าใจและเดี๋ยวก็จะมีคลิปรีวิวแพลตฟอร์ม Bethesda ออกมาแน่นอนนะฮะ อยากจะให้ทุกคนรอติดตามกันด้วย สำหรับใครที่กำลังมองหาแหล่งฟาร์ม Stablecoin ที่ได้ผลตอบแทนเยอะๆเนี่ย ห้ามพลาดคลิปนั้นเด็ดขาดเลยนะครับ อ่ะแต่ฟังก์ชันที่โบอยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือตรง Lend and Earn นะครับ ตรง Lend and Earn คืออะไร มันคือการที่เราเนี่ยฝากเงิน Stable เข้าไป เก็บเกี่ยวผลตอบแทนบนแพลตฟอร์ม Bethesda ครับอ่ะคุณจะเห็นได้ว่าการที่เราฝากเข้าไปเนี่ยมันก็อารมณ์เดียวกับเราเอาไปเพิ่มสภาพคล่องให้แพลตฟอร์มเนาะแต่การที่เราฝากเงินเข้าไปแล้วเนี่ยมันคือการที่เราปล่อยกู้เงินนะครับ อ่าคุณจะเห็นได้ว่า ยู เอส ดี ที ตอนนี้เนี่ยคุณได้ผลตอบแทนสูงถึงปีละ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับ Stablecoin ณ ตอนนี้คุณเห็นแล้วว่าแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยมันน้อยขนาดไหน บี ยู เอส ดี อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ และ ยู เอส ดี ซี เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ ถามว่าเยอะไหม เยอะมากครับ แต่ผลตอบแทนพวกนี้มีการแกว่งขึ้นแกว่งลงตามความต้องการของเงินนะฮะ ถ้าคนต้องการที่จะกู้เงินไปฟาร์ม ตรง borrow and farm เยอะๆเนี่ยแน่นอนว่าผลตอบแทนของฝั่งปล่อยกู้เนี่ยก็จะมากขึ้นเนาะ ส่วนผลตอบแทนในฝั่งที่กู้ยืมเนี่ยก็จะน้อยลง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีขั้นตอนมีวิธีการฟาร์มที่สามารถทำให้ผลตอบแทนเนี่ยสมดุลได้ แต่มันต้องสามัคคีนิดนึง แต่อันนั้นเดี๋ยวโบจะไว้พูดในคลิปที่รีวิวแพลตฟอร์ม Bethesda นะครับ เอาเป็นว่าสิ่งที่โบอยากจะเตือนก็คือว่าการที่คุณฝากเงินเข้ามา ปล่อยกู้บนแพลตฟอร์ม Bethesda เนี่ยคุณจะไม่สามารถถอนได้นะครับ ถ้ามีคนกู้เงินของคุณอยู่ โอเคเนาะ นั่นคือเงื่อนไขที่คุณต้องเข้าใจนะครับ แต่ว่าคนที่กู้เงินบนแพลตฟอร์ม Bethesda เนี่ยเขากู้ไปทำอะไร เขาก็กู้มาเพิ่ม leverage farm ตรงนี้แหละครับ แปลว่าเงินของคุณมันไม่ได้หายไปไหนแน่นอนเนาะ มันก็แค่มีคนกู้มาทำฟาร์มตรงนี้เฉยๆ และคุณก็จะสามารถถอนเงินของคุณออกมาได้ ตอนที่มีคนกด unstake ออกจากฟาร์มแล้วเนาะ แปลว่าถ้าเกิดผลตอบแทนการปล่อยกู้ที่คุณเห็นเนี่ย คุณไม่พอใจ โบคิดว่ามันก็อาจจะไม่ใช่ทางของคุณ แต่เมื่อวานเนี่ยโบลองทดลองแล้ว ผลตอบแทนนิ่งๆเลยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ ณ ตอนนี้ Stablecoin ถ้าเกิดไม่มีคนต้องการที่จะกู้ไปฟาร์มเยอะขนาดนั้นเนี่ย คนปล่อยกู้จะได้ดอกเบี้ยประมาณปีละ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถามว่าเยอะไหม ก็เปรียบเทียบเอาเองแล้วกันเนาะ โอเคนะฮะ งั้นสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยก็ขอชี้เป้าพิกัดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ส่วนถ้าให้พูดถึง audit ของแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยโบพูดง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวโบจะสรุปง่ายๆเลยครับ Food Court เนี่ยมี audit ของ Inspecs นะครับ ณ ตอนนี้ก็คือเป็นบริษัท audit สัญชาติไทยที่มีผลงานการ audit บน Alpaca Finance แล้วก็อีกหลายแพลตฟอร์มเลยนะฮะ ลองไปส่องดูได้เนาะ และสำหรับ Pancake Swap เนี่ยเอาจริงๆโบไม่เคยเข้าไปส่องเลยนะว่าเขามี audit ของที่ไหนบ้าง เป็นว่าอันนี้โบขอไม่พูดถึงแล้วกันนะฮะ แต่อ้างอิงจากหัวหน้าเผ่าเนี่ยเขาก็แจ้งนะครับว่า Pancake Swap เนี่ยเป็น DEX ซี ซี เนาะ ก็ถ้าเกิด Pancake Rug Pull ก็อย่าไปโทษหัวหน้าเผ่านะครับ อ่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ Bethesda นะครับ Bethesda เนี่ยมี audit ของ PeckShield นะครับ PeckShield คือบริษัทที่ audit ให้ Alpha Homora เช่นกันนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดฟังก์ชันของแพลตฟอร์มเนี่ยมาในทิศทางเดียวกันแล้ว แล้วก็ใช้ audit เจ้าเดียวกัน แล้วก็ผ่าน audit เหมือนกันเนี่ย โบคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยก็มีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งแล้วเนาะ และถ้าเกิดใครอยากทำความเข้าใจเกี่ยวกับแพลตฟอร์มการกู้ยืมแบบนี้เนี่ย ตอนนี้ทาง Bitcoin Addict เขามีโพสต์ที่อธิบายวิธีการทำงานของแพลตฟอร์ม Bethesda แล้วนะครับ ก็ลองเข้าไปส่องก่อนได้ ก่อนที่โบจะทำคลิปออกมาให้ทุกคนดูเนาะ งั้นจบแล้วนะครับสำหรับคลิปชี้เป้าแหล่งฟาร์ม Stablecoin นะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe ให้โบด้วยเนาะและถ้ามีคำถามอะไรก็เข้ามาพูดคุยในห้อง Telegram กันได้ หรือคอมเมนต์ข้างใต้คลิป YouTube ได้เลย เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ